สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1ตุลาคม2564โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือ17กันยายนเป็นต้นไปนะครับไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่1ตุลาคมไปแล้ว ในคลิปนี้ผมทำนายดวงชะตารวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็ตัวเลขมงคลนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยกันเรื่องของดวงดาวนะครับเดี๋ยวเราฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนอกสนใจอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ก็ติดต่อพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอครับและราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือราศีมังกร ราศีมังกรในรอบปักนี้จะอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่3นะครับคนเกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์นะครับ ผมไม่ได้อิงในส่วนของเวลาเกิดหรือว่าลัคนาแต่ผมเน้นในเรื่องของราศีนั่นหมายถึงว่าคุณเกิดวันที่16มกราคมถึง12กุมภาพันธ์เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยจะเกิดเวลาไหน ช่วงใดของปีของเดือนนั้นก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้ครับ มาว่ากันเรื่องของการงานก่อนนะครับผมจะว่ารวมๆไปเลยก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะด้วยคนราศีมังกรรอบปักนี้เนี่ยเด่นในบางสาขาอาชีพนะครับ จะพูดถึงเรื่องอาชีพที่โดดเด่นก่อนในรอบปักนี้ก็คือคนที่อยู่ในแวดวงของยวดยานพาหนะหรือใครที่เปิดร้านซ่อมรถหรือร้านทำเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆเหล่านี้ถือว่าไปได้สวยหรือคนที่เกิดราศีมังกรแล้วอยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินการธนาคาร อันนี้ถือว่าไปได้ในทิศทางที่ดีหรืองานด้านการบริการบางอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของการสะเซ็ตซอยหรือแม้กระทั่งอาชีพอาหารการกินคนราศีมังกรที่อยู่ในกลุ่มนี้ถือว่าพอไปได้ในระดับ ปานกลางแต่บางคนอาจจะอยู่ในระดับไฮเอ็ดก็คือสูงเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยู่ในระดับสูงก็คือจะเป็นพวกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือคนที่อยู่ในแวดวงของงานซ่อมสร้างเกี่ยวกับยวดยานพาหนะอันนี้ถ้าเป็นราศีมังกรถือว่าโดดเด่นมากนะครับไปในทิศทางที่ดี คงจะเป็นเพราะว่ายนตกรรมใหม่ๆอะไรต่างๆเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมากส่งผลทำให้คนไทยเราเนี่ยแม้จะอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ก็ยังสามารถมีเงินที่จะนำมาใช้จ่ายเพื่อที่จะซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ลักษณะก็เลยกลายเป็นว่าคนราศีมังกรเนี่ยถ้าอยู่ในแวดวงกลุ่มงานนี้ถือว่าไปได้สวย แล้วถ้าถามผมว่าคนที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพนี้ล่ะคนราศีมังกรในรอบปักนี้ดวงของเจ้าชะตาเองรู้สึกยังอึมครึมเหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะอยู่ที่บริษัทเดิมหรือจะย้ายด้วยเพราะเจ้าชะตารู้สึกเหมือนกำลังถูกเพ่งเล็งหรือกำลังมีเรื่องไม่สบายใจเขาเรียกว่าเดือดเนื้อร้อนใจรำคาญใจเพราะบางทีอาจจะเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย อาจจะเหมือนกับว่า ดูอึมครึมนะครับเวลาที่เราทำงานแล้วเหมือนมีใครจ้องจับผิดอยู่ก็เลยส่งผลทำให้คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยเกิดอาการวูบวูบวาบร้อนร้อนหนาวหนาวนั่นเองแต่ถ้าถามผมว่าแล้วถ้าต้องการอยากจะเปลี่ยนงานได้ไหม ชาวราศีมังกรน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานคุณจะปุ๊บปั๊บแล้วเปลี่ยนแล้วมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ทันทีโดยที่คุณเองก็คาดไม่ถึงลักษณะแบบได้มาแบบฟลุกๆอันเกิดขึ้นจากหนึ่งความสามารถหรือคนที่เรารู้จักเป็นคนแนะนำให้ได้ทำงานนั้นก็ถือว่าเรื่องของการงานถือว่าไปได้ในทิศทางที่ดีพอสมควรนะครับ คนราศีมังกรอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือเกี่ยวกับคนที่ทำธุรกิจนายหน้าค้าที่ดินหรืออสังหาต่างๆบางคนเนี่ย พูดคำสองคำก็สามารถปิดตลาดการขายได้ทันทีเลยถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนราศีมังกรมีการสื่อสารที่ชัดเจนมาก อีกหนึ่งอาชีพก็คืองานด้านขายสินค้าออนไลน์เพราะคนราศีมังกรเป็นคนมีความฉลาดหลักแหลม เขาเรียกว่าจัดจ้านในส่วนของโลกโซเชียลคุณสามารถนำ วิวัฒนาการใหม่ๆมาประกอบเป็นพลังของตัวเองทำให้การใช้งานด้านสื่อออนไลน์เป็นไปในทิศทางที่ดีจนส่งผลทำให้มีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆผุดขึ้นมาค่อนข้างที่จะมากบางคนอาจจะไม่ถึงต้องไปยิงองค์ยิงแอดแต่สามารถที่จะใช้ความสามารถของตัวเองไลฟ์สดขายสินค้าวันหนึ่งคืนหนึ่งขายได้นับเป็นพันๆ 2,000 เราได้จะปรากฏขึ้นยิ่งถ้าใครอยู่ในแวดวงของเครื่องสวยๆงาม gift shop เสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้าในรอบปักนี้ถือว่ายังมีโอกาสขายได้สำหรับคนราศีมังกรนะครับแต่ถ้าคนราศีมังกรเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของกิจการแล้วต้องการขยับขยายกิจการ ผมมองว่าในรอบปักนี้17 ถึง 1 ตุลาคม ยังอยู่ในช่วงเวลาที่อึมครึมพอสมควรยังไม่ควรที่จะมีการขยับขยายอาจจะต้องรอช่วงประมาณสิ้นเดือนกันยายนไปแล้วค่อยว่ากันเรื่องของการขยับขยายเติบโตจะดีที่สุดเรื่องของการงานอยู่ในระดับแบบนี้แล้วถ้าถามผมว่าคนราศีมังกรเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยในกรณีถ้าเป็นข้าราชการแล้วอยากจะไปสอบแข่งขันมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมต้องบอกว่าคุณจะได้โอกาสแบบฟลุกๆไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดฝันหรือพูดง่ายๆว่าอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจในกรณีถ้าจะไปสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นลูกจ้างประจำขอให้คุณทำไปตามหน้าที่อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันแล้วคุณจะสำเร็จ โดยชะตาชาวราศีมังกรในรอบปักนี้ถือว่าช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์จากนี้ไปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีค่อนข้างที่จะมาก ยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินผมมองว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบฟลุกๆแบบไม่คาดฝัน แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องงานก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีเครดิตทางการเงินดีนะต้องบอกว่าเป็นคนเก่งใจใหญ่ใจสปอร์ตจะเป็นข้อเสียบางอย่างที่ทำให้คนราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้เพราะฉะนั้นในบางครั้งบางทีการที่เรารู้จักประมาณตนก็จะเป็นเรื่องที่ดีคนราศีมังกรหากอยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์กับธนาคารในรอบปักนี้คุณจะได้รับโอกาสแบบฟลุกๆบางคนไม่เคยทำธุรกรรมทางการเงินสำเร็จได้ด้วยตัวเองอยู่ๆมาปักนี้ทำได้แบบเจ้าชะตาเองก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันเหล่านี้จะปรากฏขึ้น ใครที่กำลังมีปัญหาเดือดร้อนเรื่องของการเงินหากแม้นวิ่งเต้นหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อจะหยิบยืมหรือต้องการอยากจะเอามาขัดดอกก่อนหรือเอามาแก้ขัดแก้ หรือเอามาแก้ขัดสนในช่วงนี้คนราศีมังกรสามารถหาได้ แต่ก็ต้องประเมินตัวเองด้วยว่าเรามีความสามารถในการที่จะจับจ่ายใช้สอยเวลาที่จะต้องส่งคืนได้มากน้อยแค่ไหนเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนราศีมังกรหรือทุกๆราศีควรจะพิจารณาให้รอบคอบ โดยภาพรวมดวงการเงินถือว่าโดดเด่นยิ่งวันที่1ตุลาคมคนราศีมังกรมีโชคแบบฟลุกๆผสมเข้ากับบุญที่เคยทำมาแต่ภพภูมิก่อนย้อนมาถึงในช่วงปัจจุบันนี้ทำให้เจ้าชะตาสามารถลืมตาอ้าปากหมดเปลื้องหนี้สินที่เป็นอยู่ได้อย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียว โชคลาภจะได้มาแบบฟลุกๆการเงินได้มาแบบไม่คาดฝันเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านดวงชะตาเปลี่ยนแปลงพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือสู่ชีวิตที่ติดดินกลายเป็นชีวิตที่ติดดาวเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรแต่ว่าอย่าหลงระเริงกับสิ่งที่ผมพูดเพราะทั้งหมดที่ผมพูดไปผ่านทางหน้าไพ่แล้วอิงในส่วนของดวงดาวด้วยดาวเจ้าเรือนหรือว่าดาวราชาโชคของคนราศีมังกรนั้นโคจรอยู่ในลัคนาที่โดดเด่นมากส่งผลทำให้หยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองแต่ คนราศีมังกร คุณต้องเดินทางดันด้นทำแล้วก็ลงมือทำให้มันจริงๆจังๆคุณจึงจะประสบความสำเร็จแต่คุณนอนงอมืองอเท้าอยู่ในบ้านรอโชคลาภรองานรอเงินมาหา คุณรอจนตายก็ไม่มีสิ่งเหล่านั้นปรากฏขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะปรากฏได้ต้องออกไปเผชิญกับมันออกไปเจอกับมันแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนา เป็นช่วงเวลาที่คนราศีมังกรค่อนข้างโดดเด่นในหลากหลายเรื่องของการเงินนะครับใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถคนราศีมังกรมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จที่สำคัญที่สุดคุณจะได้บ้านที่ดีเป็นบ้านที่ถูกตามหลักฮวงจุ้ยเวลาที่คุณเข้าไปอยู่ทั้งน้ำทั้งลมทุกอย่างลงตัวบริบูรณ์สมบูรณ์แถมเจ้าที่เจ้าทางเอ็นดูรักใคร่พร้อมที่จะหยิบยื่นเรื่องของโชคลาภการเงินให้กับคนราศีมังกรเพราะฉะนั้นผมดีใจด้วยกับคนราศีมังกรหากอยากจะซื้อบ้านซื้อช่องเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแต่ตัดสินใจให้ดีว่าจะซื้อบ้านเดี่ยวคอนโดหรือทาวน์เฮาส์ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องของการเงินเป็นแบบนี้ ผสมเข้ากับเรื่องของโชคลาภที่จะเกิดขึ้นในวันที่1ตุลาคมยิ่งส่งผลทำให้คนราศีมังกรโดดเด่นเหนือกว่าราศีอื่นๆในระดับเดียวกันหรือพูดง่ายๆว่าใน segment เดียวกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของการเงินออกมาในรูปแบบนี้คราวนี้เรามาต่อกันในส่วนของทิศทางนำโชคหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเสริมดวงชะตาก่อนคนราศีมังกรในรอบปักนี้หากแม้ต้องการอยากจะให้บุญบารมีเสริมส่งให้เจ้าชะตาโดดเด่นทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของการเงินไม่ติดไม่ขัดในรอบปักนี้ก็คือการทำบุญควรทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายหลอดไฟสายไฟนะครับถวายภาชนะใส่อาหารให้กับวัดวารามหรือแม้กระทั่งการทำบุญถวายสังฆทานเป็นบาตรให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับหรือจะบริจาคปัจจัยสร้างโบสถ์หรือบูรณปฏิสังขรณ์มณฑปหรือว่าเจดีย์เก่าๆจะเด่นเรื่องของโชคลาภมากที่สำคัญหากแม้นเรามีโอกาสได้เดินทางไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทางวัดเขากำลังมีการเททองหล่อพระคนราศีมังกรอย่ารีรอในการที่จะสมทบทุนสร้างพระตรงนั้นนะครับจะยิ่งส่งผลให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วย เพราะดวงชะตาถือว่าเปิดค่อนข้างที่จะมาก ดาวราชาโชคสถิตอยู่ในลัคนาที่โดดเด่นจนส่งผลทำให้คนที่เกิดราศีมังกรมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้อย่างที่ผมบอก บุญกุศลจะเป็นบาทแรกที่จะส่งผลให้คนทุกๆราศีก้าวสู่ความสำเร็จ ทานศีลภาวนาเป็นเรื่องที่สมควรทำอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดนะผมอยากจะเรียนอย่างนี้คนราศีมังกรหรือทุกๆราศีควรจะมีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นวิหารธรรมในการเป็นเครื่องอยู่ของผู้ใหญ่ สี่อย่างนี้จะเป็นตัวทำให้คนราศีมังกรมีโอกาสดีๆใจเย็นสุขุมมีสมาธิเวลาจะทำนู่นทำนี่ก็มักจะคิดไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบเพราะฉะนั้นการทำบุญเสริมดวงชะตาแม้ว่าเราจะทำตามนี้แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ทำทานตามหรือไม่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดบุญนั้นก็อาจจะส่งผลน้อยแต่ถ้าเรามีการแผ่กระจายเรื่องของบุญไปไม่มีที่สิ้นสุดบุญนั้นก็จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าได้ขาดเรื่องของการสร้างบุญสุนทานนะครับทานศีลภาวนารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นะครับหรือว่าจะเป็นศีลแปดก็ได้นะครับเป็นเครื่องอยู่ของพรหมด้วยนะถ้าเป็นศีลแปดนะครับ คนราศีมังกรหากแม้นอยู่ในแวดวงนี้หรือคุณเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวาจิตใจโอบอ้อมอารีดูแลผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนกตัญญูรู้คุณคนคนราศีมังกรคุณจะไม่มีวันตกต่ำสิ่งที่คุณทำไปแม้วันนี้ยังไม่มีผลแต่ในอนาคตผลนั้นจะตามมาสนองคุณแน่นอนหรือบุญที่คุณได้ทำมามันจะส่งผลย้อนคุณไปสู่ภพภูมิที่ดีในภพภูมิ ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับคือเรียกได้แค่ว่าเวลาเราสิ้นภพสิ้นชาติในชาตินี้ไปบุญกุศลที่เราทำก็จะนำพาเราไปสู่ที่ดีๆได้เกิดอยู่ในภพภูมิที่ดีกว่าที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นบุญถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับหากแม้นเราต้องการอยากจะให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังและปรารถนาแนะนำให้สร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะๆจะดีที่สุดครับหลังจากเราทำบุญเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็มาถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคนราศีมังกร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงชะตาคนราศีมังกรในรอบปักนี้เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งแนะนำเข้าไปกราบสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่ออีจังหวัดชลบุรีนะครับสาเหตุอะไรที่ผมแนะนำไปตรงนู้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ หรือจะไปสักการะหลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวรารามก็ได้นะครับหรือจะแวะไปกราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดสระบุรีหรือจะขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เน้นนะครับว่าควรเป็นรอยจริงๆของพระพุทธเจ้าที่ท่านคงประทับไว้จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้เราหรือคนราศีมังกรโดดเด่นมากยิ่งขึ้นสถานที่ที่ควรจะแนะนำก็คืออย่างเขาวงพระจันทร์หรือว่าวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเหล่านี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทที่ชัดเจนแล้วก็จริงๆนะครับ หรือถ้าจะเป็นทางภาคเหนือคนราศีมังกรก็แวะเข้าไปกราบสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับไม่ว่าจะเป็นพระธาตุดอยคำพระธาตุดอยกองมูทุกที่นะครับที่อยู่ทางภาคเหนือคนราศีมังกรสามารถที่จะแวะเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแถมยังขอโชคขอลาภได้ด้วยนะครับ สาเหตุที่ผมแนะนำไปทางด้านนี้ก็ด้วยเพราะว่าในช่วงปักนี้คนราศีมังกรมีทิศนำโชคอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ทิศก็คือทิศตะวันออกและทิศเหนือนะครับมีอยู่ด้วยกัน2ทิศนะครับเวลาที่เราเดินทางไปทางทิศตะวันออกก็แวะกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางด้านโน้นหรือจะเป็น ทางภาคเหนือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเรามีโอกาสได้เดินไปทางไหนหรือว่าใกล้ตรงไหนก็แวะไปตรงนั้นนะครับสำหรับดาวคู่มิตรนะครับของคนราศีมังกรที่จะส่งผลบันดาลในเรื่องของโชคลาภทางการเงินก็คือผู้ชายผิวเนื้อดำแดงอายุ 25 ปีขึ้นไปนะครับรูปร่างผอมสูงแต่ว่าสมส่วนนะคนคนนี้เนี่ยนะฮะจะมาจากทางทิศเหนือหรือว่าเขาอาจจะมีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศตะวันออก บางคนก็อยู่ทางทิศเหนือเลยก็มีหรืออยู่ทางทิศตะวันออกก็มีเราจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ควรจะเลือกคนลักษณะแบบนี้จะทำให้มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับแต่สีที่นำโชคเวลาที่เราจะไปเสี่ยงโชคซื้อหวยหรือไปทำบุญก็แนะนำให้เป็นสีขาวสีฟ้าและสีน้ำเงิน3สีนี้เป็นสีที่โดดเด่นของคนที่เกิดในราศีมังกรตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่1ตุลาคมนะครับ เลขนำโชคประจำวันที่1ตุลาคม2564ของคนราศีมังกรมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็คือ5ตัวนะครับก็คือเลข3เลข2เลข8เลข0แล้วก็เลข7วันที่ที่เหมาะสมที่เป็นมงคลของคนราศีมังกรคือ20 27 29 30และวันที่1เวลาที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคของคนราศีมังกรถ้าเป็นช่วงเช้าก็คือ 10:31 น.และเวลา 12:10 น.แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำในช่วงเวลาบ่าย 3:20 น.และเวลา 20:10 น.นะครับสถานที่เหมาะสมในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีมังกร ก็คือ1หน้าแบงค์หน้าธนาคารหรือหน้าโรงพยาบาลเด็กหรือหน้าโชว์รูมรถหรือแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำริมทะเล หรือจะเป็นตลาดสดแต่ให้เน้นในโซนของร้านอาหารเป็นเกณฑ์นะครับหรือเวลาที่เราเดินทางไปทำบุญไปถวายของให้กับวัดวาอาราม เราลองหาคนที่มีลักษณะแบบนี้แล้วลองเสี่ยงโชคดูแต่ควรจะเน้นเรื่องของวันที่แล้วก็เวลาด้วยนะครับจะดีที่สุด ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีมังกรเนี่ยเวลาจะเสี่ยงโชคทุกครั้งไปลองหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางด้านโน้นหรือหันหน้าไปทางทิศเหนืออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางด้านโน้นแล้วขอโชคขอลาภแล้วก็ลองเสี่ยงโชคดูในกรณีถ้าไม่ชอบเลขที่ผมให้ไปคนราศีมังกรก็สามารถที่จะให้คนขายหยิบจับให้ได้เลยนะครับเพราะดวงชะตาถือว่ามีโชคแบบฟลุกๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือกในส่วนของตัวเลขบางครั้งคนมันจะมีดวงซื้ออะไรมันก็ถูกอย่างที่คนขายเขาว่านะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมังกรก็ลองใช้วิจารณญาณของตัวเองดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่3ประจำวันที่1ตุลาคม2564กับผมหมอ กฤษณ์ Surely นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบละเอียดก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยผ่านทาง ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่3ประจำวันที่1ตุลาคม2564กับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงต่างๆก็ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เอาละครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ว่าจะเป็นราศีอะไรต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ